ส่วนเรื่องของโควิด -19 สถานการณ์ในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยมันเกิดกลุ่มก้อนใหม่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปก็คือตลาดที่บางแคฮะตลาดบางแคตรงนี้อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครนะครับเพียงแต่ว่าด้วยความที่มันอยู่พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็จะมีคนจากนครปฐมอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้บริการกันแล้วล่าสุดคุณผู้ชมทราบไหมฮะจากเคสตรงนี้เนี่ยเจอผู้ป่วยไปแล้วถึง200กว่าคนนะครับตัวเลข200กว่าที่ว่านี้ยืนยันโดยโฆษกกรุงเทพมหานครร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองได้เปิดเผยในเพจ Facebook เอิร์ธพงศกรขวัญเมืองบอกว่า ทางกทมไปค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุก ในตลาดวันเดอร์และก็ชุมชนใกล้เคียงในพื้นที่บางแค คือตลาดวันเดอร์เนี่ยเป็น1ใน6ของจุดที่เราเรียกว่าตลาดบางแคตลาดบางแคเนี่ยข้างในจะมีตลาดย่อยอยู่6อันเรียงต่อกันไปการที่มันมี6อันนี่แหละที่มันทำให้ควบคุมยากเพราะอะไรฮะพอมันเป็นตลาดย่อยแต่ละอันแต่ละตลาดมีทางเข้าออกของตัวเอง สมมุติว่าคนหนึ่งเข้ามาจากทางหนึ่งก็เดินต่อไปอีกตลาดหนึ่งได้พอมันไม่ได้ควบคุมทางเข้าออก ให้มันจำกัดแล้วมีเจ้าหน้าที่ประจำคอยเช็คอย่างเข้มงวดทุกอันเนี่ยคราวนี้มันคุมยากแล้วหนึ่งปัจจัยที่2ก็คือคนเยอะ ปัจจัยที่3ก็คือเหมือนตลาดพรพัฒน์ที่ปทุมธานีเลยหลังคาต่ำ ไม่มีการระบายอากาศ ปัจจัยที่4ที่สำคัญมากๆก็คือการ์ดตก คือคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์เนี่ยนะฮะอธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ยได้เคยบอกไว้ว่าพอไปตรวจดูตรงนี้แล้วเนี่ยปรากฏว่าย่อหย่อนเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยบางคนใส่นะถามว่าใส่ยังไงใส่ผิดวิธีคล้องไว้อย่างนั้นแหละแต่ลงมาอยู่ใต้คาง แล้วมีการเคี้ยวหมากเคี้ยวหมากแล้วทำไงคุณผู้ชมปกติพฤติกรรมคนเคี้ยวหมากมันต้องมีการบ้วนน้ำลายอะ แล้วพ่อค้าแม่ค้าตะโกนคุยกัน ยังดีนะว่าเท่าที่ตรวจไปเนี่ยคนที่ติดเชื้อตรงนี้ส่วนใหญ่เป็นพ่อค้าแม่ขายกับแรงงานซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นชาวเมียนมาคนมาซื้อเนี่ยเจอติดน้อยเนื่องจากว่าคนมาซื้อเองอาจจะใส่หน้ากากถูก แบบใส่ถูกวิธีนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยคนมาซื้อเองก็คงจะพูดคุยแป๊บๆแล้วก็ออกไปยกเว้นกรณีที่สนิทสนมพูดคุยยาวพอคุยยาวพูดคุยไม่สะดวกหายใจไม่ถนัดลดหน้ากากลงมาอันนั้นแหละคุณเพิ่มเปอร์เซ็นต์การติดให้ตัวเองได้เลยนะครับกรณีนี้เนี่ยตรวจหาเชิงรุกในตลาดวันเดอร์เป็นหลักแล้วก็ตลาดและชุมชนใกล้เคียงในพื้นที่เขตบางแค ปรากฏว่าตั้งแต่ 11 มีนาคม ตรวจมาจนถึงเมื่อวานนี้ณเวลาที่คุณเอิร์ธพงศกรขวัญเมืองโพสต์เนี่ย เจอทั้งสิ้น 224 รายจากการตรวจ 4,991 ราย เจอว่าไม่ติดเชื้อ 3,086 รายแต่ยังต้องลุ้นรอผลการตรวจอีกถึง 1,681 ราย ซึ่งเมื่อสักครู่จะมีภาพรถชีวนิรภัยพระราชทานก็ไปอยู่ใกล้ๆตรงนั้นเพื่อให้ประชาชนที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะติดหรือเปล่าเนี่ยไปเข้ารับบริการตรวจเชื้อฟรีได้ด้วยนะครับ คุณเอิร์ธบอกว่าขอความร่วมมือทุกคนไม่ว่าจะไปที่ตลาดตรงนี้หรือไม่ก็ตามไปเดินตรงไหนช่วยปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดด้วยเห็นตัวเลขลดลงอย่าชะล่าใจว่างั้นก็คลายตัวเองได้แล้ว เนี่ยนะฮะยังคงต้องเคร่งครัดเรื่องสวมหน้ากากให้ถูกต้องล้างมือบ่อยๆแล้วก็เว้นระยะห่างอันนี้ยังสำคัญอยู่นะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ